ในกลุ่มนี้แหละครับเนี่ยเห็นนะยิ้มไม่อยู่ Channel หรือช่องของส่องนี่แหละครับนะ ในในในพวกพวกเรานี่แหละเขาจะออกคลิปพวกนี้อยู่นะครับนะครับอย่างยิ้มไม่อยู่ Channel ลองไล่ดูทุกคลิปทุกคลิปดูนะครับอ่ามันก็จะมีนะครับเขาจะออกของเฉพาะจำเลยอะไรนะครับพิรุธต่างๆนะครับตรงนั้นแหละนะครับเป็น เป็นอะไรที่อ่าเป็นอะไรที่พวกเราควรจะอ่าควรจะเก็บมาพินิจพิจารณาอีกทีนะครับนะการสรรเสริญเยินยอใครใครนะครับการสงสารใครเนี่ยเราต้องมองให้รอบด้านนะครับเออต้องมองให้รอบด้านนะครับเราอย่าไปมองในในแบบเดียวนะครับในแบบรูปแบบในแบบทางเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรามองในแบบทางเดียวเนี่ยนะครับเราคือผู้เสียนะครับ เราคือผู้เอ่อผู้ที่ขาดทุนนะครับเหมือนจำเลยทุกวันเห็นไหมล่ะเออคนนะกับวงแหวนรอบนอกของเขาอะเห็นไหมก็กล่อมอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับกล่อมอยู่ทุกวันเนี่ยพยายามจะให้ร้ายป้ายสีนะครับพ่อน้องชมพู่แม่น้องชมพู่นะครับให้ร้ายป้ายสีก็คือสงสัยนะครับเห็นไหมแต่ตำรวจไม่ได้อย่างนั้นทนายชุดใหม่ก็ไม่ได้มองเหมือนเหมือนกลุ่มวงแหวนรอบนอกทนายชุดใหม่มองเห็นว่าเด็กหลงทาง นะครับแต่วงแหวนรอบนอกมันไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ นะครับไอ้วงแหวนรอบนอกมันไม่รู้เรื่องอะไรมันก็บอกว่าสงสัยเนี่ย พ่อแม่หรือญาติของเอ่อหรือพ่อแม่หรือญาติของทางเอ่อของของทาง เอ่อญาติของทางน้องชมพู่อ่ะนะครับ นะครับแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเขาก็จะพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เนาะเพราะเขารู้ว่า เอฟ ซี ไปหลงไหลข้างใครจำเลยไง นะครับเออส่วนว่าจะอ่านะครับเมียจำเลยจะเป็นยังไงเนี่ย เอฟ ซี ไม่สนใจนะครับจริงๆนะครับ เอฟ ซี ไม่เคยสนใจเมียจำเลยเลยนะมึงจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเห็นไหมเขาจะมองเห็นกับเมียจำเลยเนี่ยเหมือนเหมือนเอ่อเหมือนคนไม่ดีนะครับพระจงจิตนะครับมาแล้วนะครับใจสองดวง นะ เนี่ยเขาจะมองเขาตัด เอฟ ซี เนี่ยเขาจะหลงไหลในจำเลยนะครับเขาไม่ได้หลงไหลใน ในเมียของจำเลย นะครับเขาจะหลงไหลจำเลยนะครับ เอฟ ซี ของเขาเนี่ย เขาจะหลงไหลในจำเลยไม่ได้หลงไหลในตัวเมียของจำเลยเรื่องนี้นะครับมันก็เลยทำให้นะครับมันก็เลยทำให้อ่ามันก็เลยทำให้วงแหวนรอบนอกเขาอะเชยชมแต่จำเลยนะครับ นะครับชมแต่จำเลยปกป้องแต่จำเลยนะครับ เอฟ ซี เขาก็โหลเข้าไปดูรอบข้างหมด นะครับโดดูรอบๆหมดนะครับเออโดดูรอบๆหมด นะแล้วก็พยายามจะใส่ร้ายป้ายสี นะครับรู้ทั้งรู้อยู่นะครับอ่า แต่เมื่อก่อนเราไม่ว่าพอตำรวจออกหมายจับหมายอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับรู้ทั้งรู้อยู่ว่าเขานะครับถูกหมายจับออกมาแล้วนะครับแล้วข้อมูลต่างๆเนี่ยครับแพทย์เขาก็ยืนยันนะครับยืนยันว่าคนนี้เป็นคนผิดจริง นะครับเออทำไมยืนยันเป็นคนผิดเพราะว่าเส้นผมของน้องที่ตกบนเขานะมันตกอยู่ในรถก็ต้องเป็นคนผิดอยู่แล้ว นะครับแล้วเส้นผมของเมียจำเลยนะก็ไปตกไปติดอยู่ที่ตัวน้องน่ะอันนั้นมันก็ต้องผิดอยู่แล้วตามหลักฐานตามประมวล ความเป็นไปได้มันจะต้องผิดนะครับเออ ถ้าเป็นเส้นผมของแม่ไปติดตัวน้องไม่ผิดนะครับพ่อแม่กับลูกมันต้องติดกันอยู่แล้วเห็นไหมถ้าเป็น ดี เอ็น เอ ของพ่อของแม่เนี่ยไปติดตัวลูกมันก็ไม่ผิดนะครับนะเพราะเขาเป็นพ่อแม่เดียวกันนะครับเออแต่เส้นผมของนะครับจำเลยที่สองเนี่ยของเมียจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับของจำเลยแต่เนี่ยไปติดอยู่กับอ่าไปติดอยู่กับทางโน้นนะครับมันยาก นะครับมันยุ่งยากนะครับมันคิดมาก นะมันคิดมากเหลือเกินนะครับนะคิดมากนะครับมันจึงเป็นไปในแนวทางที่นะครับเขากำหนดไว้คือหลักฐานนะครับหลักฐานพยานมันแน่นเหลือเกินนะครับแล้วเส้นผมนี่ไม่ใช่ว่าตรวจในประเทศไทยนะครับนะครับส่งไปตรวจที่ญี่ปุ่นต่างประเทศนู่นนะครับเห็นไหมว่าเป็นเส้นผมของใครแต่ที่จริงตรวจที่ประเทศไทยก็รู้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะหาว่านะครับกลั่นแกล้งกันอีกเห็นไหมล่ะเออเดี๋ยวจะหาว่าการแกล้งเพราะคดีนี้มันยาวนาน นะครับเดี๋ยวจะหาว่าการแกล้งกันอีกนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้ารู้อย่างนั้นตั้งนานทำไมไม่จับนะครับเห็นไหมมันจับไม่ได้นะครับเขารออะไรหลายอย่างนะครับ ตรงนี้แหละ เออนะครับความพิสูจน์หลักฐานของแพทย์นั้นเป็นยังไงแพทย์เขาต้องส่งไปตรวจต่างประเทศด้วยนะครับนะตรงนี้แหละนะครับบางบางคน เอฟ ซี บางคนไม่เข้าใจ นะครับ อ่า เอาเหลืออีกเก้าคนนะครับนะเหลืออีกเก้าคนมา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  มาเลย